โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมในโปรแกรม Construct ทู นะครับ เกมวันนี้ชื่อเกมว่าไดโนเสาร์ตัวเขียวเก็บเหรียญนะครับ จะเป็นยังไงไปเล่นกันเลยนะครับผม นี่ครับ นี่คือหน้าต่างการเลือกด่านนะครับ เชิญเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเล่นด่านไหน อันนี้เรามาเริ่มเล่นที่ด่านแรกเลยนะครับ เก็บเหรียญกัน ตึง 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 เก็บไปจนกว่าเวลาจะหมดนะครับ เก็บให้ได้มากที่สุด หลบเหรียญทำไมวะ อีกสี่วิ สาม สอง หนึ่ง เวลาได้แค่ ยี่สิบเหรียญครับ ไปด่านต่อไปกันเลย นี่คือด่านสองนะครับ โอ้หลุดกรอบหลุดกรอบ หลอกฉัน แกมันหลอกฉัน อืม สิบสามเองอ่ะ สี่ห้า ห้า สิบหกนะอย่างเราก็ได้สิบหกเหรียญเนาะ ต่อไปกันเลยครับ ด่านที่สามแล้ว ชึบ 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 ไปด่านต่อไปนะครับด่านที่สิบเจ็ด ชึบ ชึบ สอง หนึ่ง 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 แปด เจ็ด หก ห้า อุ้ยจะได้ยี่สิบสามแล้ว มาด่านสุดท้ายละ จึง โอ้ยโอ้ย เก็บเหรียญไหนดี นี่ก็คือนะ หน้าด่าน over คือเหมือนจบเกมแล้วนะครับ เราอยากเล่น ด่านไหนก็กดกลับไปด่านนี้ปุ๊บ สามารถเลือกได้เหมือนเดิมนะครับว่าจะเล่นด่านไหน ถ้าไม่เลือกถ้าไม่อยากเล่นแล้วก็กดไปที่ปุ่มรูปบ้านเนี่ย โอเคก็จะกลับมาหน้า แรกของเรานะครับ สามารถปิดเกมได้นะครับ ครับขอจบการนำเสนอการเล่นเกมในโปรแกรม Construct ทู แต่เพียงเท่านี้ครับ